สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ปี 2024 นี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะให้เราเข้าไปที่หน้า Google ค่ะ แล้ว search คำว่า www.tumhai-online.com ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-online.com ค่ะ เข้ามาถึงหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะ หลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน 8 ตัวค่ะ แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะ หลังจากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะ เพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะ สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะ ที่แอดทำให้นะคะ หรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ หลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะ เรานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ ให้เรานะคะ ดูตรงคำว่าหมวดหมู่ค่ะ แล้วเลือกตรงคำว่า Facebook ต่างชาติค่ะ หลังจากนั้นดูตรงคำว่าบริการนะคะ แล้วเลือกตรงคำว่าไลค์โพสต์รูปวิดีโอ Facebook ต่างชาติค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำลิงก์ Facebook ที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวาง แล้วใส่จำนวนได้เลยค่ะ แล้วกดส่งนะคะ
ตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าโพสต์ของเรานะมีคนกดไลค์อยู่ที่0คนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากเราเพิ่มไลค์ไปแล้วเนี่ยยอดไลค์ของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่เท่าไหร่ และนี่นะคะคือยอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะสนใจอยากเพิ่มไลค์ Facebook แบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-online.com ค่ะ สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-online.com ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ